ผัดว่าแตก
เดี๋ยวนะแม่เพื่อนมันเจฮักนี่ก็ได้เคยเห็นอยู่
นี่ดิ โอ้ยผัดว่าขิงแตก สวยรอบซองอันนี้ แตกปังโดด โอ้สมัคร
ตายคักเนาะบัดนี้เนาะ
ข้าวบอกแล้ว
ว่ากันบ่เห็นกล่องแห้ง
ตายแล้วบัดนี้
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองน้องปลาเด้อ มื้อนี้น้องปลาสิมาเฮ็ดอาหารพี่น้อง อาหารนั่นก็คือข้าวผัดเนาะเฮาสิเฮ็ดไปกินโรงเรียน เดี๋ยวเฮาสิเริ่มเฮ็ดกันเด้อ คือเฮา เริ่มเบื่อ เริ่มเบื่อข้าวเปียกอยู่โรงเรียนแล้วเนาะเฮาก็เลยว่าสิเฮ็ดอาหารไปกินดีกว่า เดี๋ยวเฮาสิเริ่มเฮ็ด น้ำมันหลายโพดบ่ล่ะ น่าจะบ่ได้หรอก นี่กำลังสิเฮ็ดให้ก่อน นี่เราใส่กระเทียมลงไป
ไข่เด้
ใส่ไข่ลงไปเด้อ ใส่ข้าวลงไปเลย ผัดไปเรื่อยๆทุกคน ตื่นขึ้นมาน้ำก็ทันอาบเด้อพี่น้องเอ้ย คือเฮาถ้ากินข้าวแล้วเนาะเราจั่งสิได้อาบน้ำอยู่เรือน เราก็มาเฮ็ดอาหารก่อน เราก็ผัดไปเรื่อยๆให้มันอันนี้ให้มันแตกแตน มันยังเป็นก้อนอยู่ อันนี้ตั้งอันนี้ตั้ง
หันตั้งหันตั้ง
นี่มันก็เริ่มผัดได้ อันนั้นเนาะ ปรุงก็เด้อพี่น้อง เติมสอนก็ได้ นี่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็ยังสิกินหมดเลยเนาะ หลายเลยแต่ว่าเสียดายเขาเนาะใส่ไปเรื่อย เดี๋ยวเราสิปรุงเลย ใส่รสดีลงไป แล้วก็ ผงนัว แล้วก็น้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยน้ำมันหอยเนาะ ใส่ไปเลย ที่เราสิปรุงจองเลย คนไปเรื่อยๆพี่น้อง จองทุนกระตกนะเดี๋ยวขาไปละ ที่ขาดบ่ได้ก็คือแม็กกี้เนาะเวลาเฮ็ดข้าวผัดเราก็ใส่แม็กกี้หน้าน้องปลาก็บ่สดใสแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ทันว่าช่วยหน้าล้างหน้าเนาะบ่ทันอาบน้ำโอ้ผัดไปเรื่อยๆยับมาเบิ่งข้าวผัดนะมาเบิ่งหน้าตาข้าวผัดนะนี่ยับมาเบิ่งไกลๆเด้อนี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเริ่มเป็นตาแซ่บแล้วเด้อนี่ผัดไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ามันสิได้เดี๋ยวเราจะชิมก่อนอันนั้นมาชิมเดี๋ยวเราสิชิมก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องอืมแซ่บอะดิอืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วบ่ต้องปรุงเพิ่มนะเดี๋ยวใส่ต้นหอมลงไปด้วยเพื่อเพิ่มสีสันเนาะอืมเดี๋ยวสิชิมอีกเทื่อหนึ่งอืมแซ่บอีหลีบ่คิดว่าสิเฮ็ดแบบแซ่บไวแบบปรุงบาดเดียวเลยนะอืมเดี๋ยวบัดนี้เราสิให้หลานเราชิมนี่แล้วเรียบร้อยนะเราก็พร้อมกินได้แล้วบัดนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟอืมมาเบิ่งหน้าตาอีกทีหนึ่งพุ่นอืมตอนนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บแฮงเดี๋ยวเราสิพากันกินแล้วเด้อบัดนี้มาพี่น้องหลังจากที่เราเฮ็ดแล้วเราก็สิตักใส่กล่องเนาะเอาไปกินโรงเรียนตักเลยอืม แต่กินน้องปลาก็เฮ็ดของกินไปกินโรงเรียนกับคุมื้อแหล้วพี่น้อง เพราะว่า ทำนั่งมากบางทีเรากินแต่ข้าวเปียกได้เราก็บ่อยากนะเราก็เลยว่าเฮ็ดของกินไป เฮ็ดสองนี้เราก็สิใส่แบบเราก็สิเฮ็ดพริกน้ำปลาใส่นำเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปซ้ำนี้ หรือว่าเอาไปอีกเอาอีกบ่ เอาอีกหน่อยหนึ่ง พอแล้ว ส่ำนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราสิตักให้ร้านเราบัดนี้ ให้ร้านเราซิม พูดกินนำกันก็บ่เก็ดบ่
บ่เก็ตกินได้
ตักให้มันหน่อยหนึ่งก็ได้บ่เก็ดมันกินบ่ เพราะมันกินบ่เบิด ตักให้ร้านใส่อันนั้นเนาะเดี๋ยวเราสิให้เพิ่นซิม มาสิป้อนเท่าเกดบัดนี้ เบิ่งเอื้อยสิป้อนเอื้อยสิให้เจ้าซิมก่อนว่ามันแซ่บบ่ โหหน้าตาก็โอ้ยขี้มูกก็บ่เช็ด เป่าก่อนเนาะมันร้อน อ่ะลองซิม ระวังร้อนเด้อ เป็นจั่งใดแซ่บบ่ แซ่บ แซ่บบ่ด่ะ แซ่บบ่แซ่บเนาะ อืมเดี๋ยวเราสิให้เพิ่นกินเองเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินเองนี่ก็ป้าแบบนี้เด้อ พี่น้องหลังจากที่น้องปลาแล้วเวียกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะ หลังจากที่กินข้าวอาบน้ำแต่งตัวแล้วเด้เราก็สิไปโรงเรียนเด้อบัดนี้ เพราะว่าสวยเด้เนาะนี่ก็คือกล่องข้าวที่เราเตรียมไว้ เราสิไปโรงเรียนก่อนบัดนี้เดี๋ยวไปเจอกันอยู่โรงเรียนเด้อพี่น้อง พี่น้องหลังจากที่น้องปลากำลังจะขับรถไปโรงเรียนเนาะ พัดว่ารถรั่วพี่น้องเอ้ย รถน้องปลายางแตกเนาะ โอ้ก็เลยสิไปโรงเรียนสวยบัดนี้ ไปโรงเรียนสวยเท่าใดแฮ่งต้องได้ไปสวยเนาะ เบิ่งบ้านนี่ก็ขี่ปกติอยู่ได้บัดตื่นเช้ามาพัดว่ายางแตกเด้ น้องปลาก็มาเปลี่ยนอยู่ร้านเขาให้เด้ สวยอีหลีพี่น้องเอ้ย จะแม่นว่ายางแตกต้องได้เสียเงินอีกเสียเวลาอีก เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็สิเปลี่ยนให้เราเด้อเขายังแปลงรถอยู่ พี่น้องหลังจากที่เฮาหลังจากที่เฮาเปลี่ยนยางรถแล้วเนาะ เฮาก็มาหับหมู สวยดีพี่น้องเอ้ยกระดังสิขับรถมาโรงเรียนหั่นวะยางแตกเนาะยางหัว
ตั้งแต่บุรี
มันหัวหั่นแหละ มัน แต่เฮาก็เปลี่ยนแค่ยางในยางนอกบ่ได้เปลี่ยนซ้ำ แต่เขาบอกว่ายางยางนอกมันบ่ค่อยดีปานใดเขาว่า แต่ว่ามันมันก็หัวเฮาก็ได้เปลี่ยนใส่อันนั่นแหละก็ยังว่าสวยดีไปโรงเรียนสวยยังพอยังต้องมาเสียเงินอีก <laughs> สวยมาก ไปไปเจอกันอยู่โรงเรียนเด้อบัดนี้แล้วก็มาหาหมู่เฮาเนาะอยู่คีดีคือเก่า พี่น้องเอ้ย รอบสองสวยซ้ำสวยซ้อนอะดิ หลังจากที่เฮาเปลี่ยนยางอยู่อยู่หาดพ้นถาเนาะ พัดว่าแตก นี่ดิ โอ้ยพัดว่าขิงแตก สวยรอบสองอันนี้ แตกปังโดด <laughs> สาวเบียจะตกใจ พอดีสองดอกเนาะสิได้เสียเงินสามซองอันนี้ สิได้เสียเงินสองดอกพี่น้องเลย โอ้สวยอีดีเหมือน เทิงหัวเทิงขิงหัวเทิงขิงแตก เดี๋ยวเราสิย่างไปโรงเรียนบัดนี้ พี่น้องตอนนี้เราก็สิพากันย่างมาโรงเรียนเนาะเพราะว่าหาดนี้มันไกลกันกับโรงเรียนเนาะ โรงเรียนเราก็สิ ย่างอีก หลายเติบมันเด้อพี่น้องไกลเติบเนาะก็บ่ก็บ่ไกลปานใดแต่ก็บ่ได้ไกล สิได้ย่างไปเด้อบัดนี้ รถแตกละ สวยได้สวยดีพี่น้องเนาะ เบียร์ย่างเบิ่งนี้เบียร์ย่างมาถึงทาง สวยได้สวยดีเนาะมื้อนี้ ตอนทำอีทมันหัวพี่น้องตอนตอนน้องปลาว่าท่านไปเอาหมูค่ะขิงมันหัวพอดีบัดนี้น้องปลาก็ให้เขาเปลี่ยนใส่ให้เด้เขาก็เปลี่ยนใส่ทางในให้ แต่ คนเอ่อคนที่เขาเปลี่ยนให้ค่ะสร้างเขาก็บอกว่า ขิงใส่นอกมันบ่อยากดีปานใดเด้อเขาก็ว่า แล้วก็เขาก็บ่ได้คิดหยังเนาะเพราะว่าเขาเปลี่ยนใส่ในแล้วนะ ขี่มาบัดนี้ไปเอาหมูเนาะ หมูโตนักแท้ๆนี่ สาวเบียร์แล้วโตนักแท้ๆพี่น้อง ขี่มาออกมาแป๊บเดียวผัดว่าคิงแตกพี่น้องแตก อยู่อันนั้นแตกอยู่วัดน้องไผ่เนาะแตกปังโดดอันนี้จนหมูเขาตื่นเนาะ คนขี่รถมาทั้งขางเขาก็จนตื่น เขาก็ได้ขี่มาจนมาหอดหันอันนั้นแถวโรงเรียนนี่แหละเขาก็สิได้เปลี่ยนทั้งใส่นอกใส่ใน สิได้เสียเงินสองต่อพี่น้องเอ้ยตอนนั้นก็เสียได้สี่สิบพันวันนี้ก็น่าจะ อาจจะสองสามแสนหัวจักเนาะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเพราะว่าหมู่เขาเปลี่ยนว่านี้เขาบอกว่าสามแสน เดี๋ยวเฮาก็ถาเบิ่งว่ามันสิเท่าใด โอ้ย โศกหายไว้มื้อนี้อุตส่าห์พัดเขามากินนะ <laughs> อุตส่าห์ตื่นมาเฮ็ดของกินผัดว่าอันนั้น เลยมาเสียเงินได้มื้อนี้ โอ้ น่าเศร้ามาก ไปตอนนี้ก็สิฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจังสิ พากัน เขาเฮียนเนาะ อาจารย์น่าจะสอนแล้วชั่วโมงหนึ่งเลยเพราะว่ามันสวยแห้งเลย จนเก่าโมงเลยพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็ฮอดโรงเรียนแล้วเนาะ กำลังสิย่างไปเขาหอง อาจารย์น่าจะสอนอยู่ โอ้ย เมื่อยดิพี่น้องเอ้ยย่างมา กะเฮิงเติบน้ำประมาณ จักนาทีว่าประมาณได้อยู่ประมาณห้าหกนาทีนี่แหละ หมู่ก็คือสิเหียนอยู่ สาดสวยมื้อนี้ เมื่อยบ่เบียร์ <laughs> สาวอ้วนเพิ่นก็เมื่อยแน่เนาะเพิ่นแฮ่งบ่เคยย่าง <laughs> โอ้ย มาก็ฮอดเดินโรงเรียน เดี๋ยวสิพากันไปเข้าห้องกันเด้อวันนี้พี่น้อง เพราะว่าอาจารย์ก็เราขึ้นสอนอยู่นะประมาณ เฮาก็มาโรงเรียนสวยเนาะ จนเขาเรียนแล้วชั่วโมงหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเฮาจังได้มาโพดอดี พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลา รับประทานอาหารแล้ว
กินข้าว
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เรากินข้าวกับหมูเฮาเนาะ
อืมอาหารหลาย
ง่ายเด้อจ้ะ
แอลห้องกินอยู่หอเอาอยู่รถ
มีโดดบ่ นี่ของกินเฮากะ เฮาได้ข้าวผัดเนาะแต่หมูเฮาได้ปีกตับ
กับแจ่ว
กับแจ่วเออไอ้อิหยังหั่นไอ้ มักอิหยัง
ของแซ่บเขาเลย
มักข้อแรก พี่กัดคล้ายๆมักเนี่ยเนาะมักข้อแรกเนาะ เดี๋ยวเราสิกินข้าวกันเด้อนี่มาเบิ่งอาหารเฮานี่นี่คืออาหารเฮา
จำแจ่วปลาแดก
ข้าวผัด นี่พริกน้ำปลาอะไรกันนี่ ของหมูเฮามี มีตับปีแล้วก็
เก็บสอนก่อนตัวใหม่
หมู หมูแดดเดียว อืม
มาลงมามา
ไปพากันกินพากันกิน <laughs> นี่หมู่เฮากับท่านเมื่อเนาะส่วนหนึ่งเขาสิมื้อกินข้าวอยู่เพื่อน ส่วนพวกเฮาก็กินน้ำกันสามคนเนาะ ตอนนี้ซาวไอก็ไปใส่ มากินมากินซาวไอ
ไม่มาอยู่
กินกิน
มาได้พี่น้อง
ข้าวผัดเฮาแซ่บดีสิแม่ปารามิซิมแล้วก็รีวิว
น้องปลาเฮ็ดเองวะนี่มันมีเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองกว่า
มาให้ซิมก่อน
แซ่บ
สู่หานอยู่ไหนอะ
โอ้ยขอแซ่บกว่าในหาดอีก
อืม แซ่บเนี่ย
แซ่บ
อืม
สีมือได้รับมาสเตอร์เชฟ
ด้วย
เดี๋ยวเราสิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ พี่น้องตอนนี้เราก็กินแดดเลยเนาะนี่เบิดแดแซ่บบ่ข้าวผัดก่อน
แสบแสบแห้ง
แซ่บแห้ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็สิพากันไปเอารถเนาะ บ่มีดอก ทุกคนตอนนี้ เราก็ มาเอารถเลยเนาะ นี่ค่าเสียหาย ค่าเสียหายก็ประมาณสองแสนแปดเนาะ
กินสมหรือยังเอาเลย
นี่นี่คือแดดเลยเนาะ แล้วเราสิพากันเอารถมาโรงเรียนก่อนเนาะ
จะไปกินข้าวเสีย
ทุกคนตอนนี้เขาก็ มาแต่เอารถเนาะ ขับมาหอท้องเหียนนะ เขาสิมากินสมกับพวกน้องๆ
เอามาเอามา
สบายดีผู้สาว
สบายดี
เขากำลังสิมากินสมเนาะ
ของเฮา
ป้าเจียบเพราะว่าตัวนี้คือมีแต่ผักเทียม
เนื้อเจียวประวาน
สงสัยกันเป็นพักเทียมหน่อย
ระยะเนาะเจียตัวนี้เนาะ
เพื่อนผมเบิดห่วงกูไอ้สัตว์
โอ้อามาดีเออ
เฮ้ย
โอ้ยอดี
เออบ่พานเสือแย่ที่ไป
หยาดกันกินสมบัดนี้ กับน้องๆ
มีทองคอยแล้วมีอาจารย์อะไรเนาะ
โอ้ยบัง
แน่โดนไปกินเดียว
เห็น
พัดไหนกินนะ
ไปกิน
บารามิพอดีสามแสนไปซึ่งสี่สิบเมืองเสา สามแสนสาว น่าเศร้ามาก ไปไว้ไปไว้ อยากกินนะ ถ้ากระตื่นแต่นอน มาโรงเรียนกะ มีแต่อยากนอน หลังจากเรียนตอนเสาร์เดี๋ยวเนาะเขากะ ตอนเพลนเขาก็นอนแล้วก็ตื่นตอนแรกมา เขาก็มากินสุก ว้าคนนี้กินเวิร์ดเป็นหมากเลยคนนี้ แซ่บว่าเถาทิน
แสบปันได
บ่แซ่บอันไหนบ่แซ่บแต่ก็ต้องกินเนาะ
ทิ้งยับไปอีกน้อยหนึ่งไอ้จริงนะ
นี่พี่น้อง
แจ่วมือสมได้รสชาติ
มื้อนี้แจ่วได้รสชาติ
เกี่ยวอะไรเว้ย
มื้อนี้วันพุธเนาะตอนแดงบ่ได้เฮียน ตอนแดงหันออก ออกแค่งานตอนแดงเนาะจะให้กินเถอะ โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ยยังดิ แตกว่างมาคักบัดนี้
จะเป็นคนต้องเฮ็ดวงแตกผู้เดียวเหรอ
กี่บอสนะเว้ย
เขาไม่ได้เห็นยังเลย
โอ้ยได้ม่วงก่อนตกสับ
น้าเขาจะมากินแจ่วม่วงโซ่
นี่คือแจ่ว นี่คือไอหยุดเด้ไอยัง
ตอนแรกเขาบ่ได้พากันเฮียนเนาะค่ะ
โอ้ยแต่สองแจ่ว
ตอนแรก อืม กินก่อน โอ๊ยก่อนเด้อแต่กล่องเด้อ แต่กล่องจะเริ่มโอ๊ยบ่ไปแล้ว
อืม ตายบ่ให้กินอีดีบ่ฮะ เกย
อย่าให้มันร้ายรสชาติเนาะพี่น้อง
ร้อยแบบม่วงหนังบ่ ม่วงหยัง
อืมก็ไม่
มังนังก็มังม่วงหน่วยเดียว
เจียวคือร้ายรสชาติฮะอืม อืมแบบเยอะ
เอาเห็นยังบ่เว้ย
อืมทำให้คุณ
ผูกแขนด้วยวะ
มีอีกมีอีกตัวนึง
กินแน่ทุ่ง
ร้ายฮะ
นะตอน
โอ้ยอะไรนี่
มากินคลิปมากินคลิป
อืมเอาไพ่เอามีดไปเลย เขาจะเอาแขวครบนะ
มีดมีดมีด
เอาต้องให้แฟนมึงหรอกเว้ย
เอาแขวครบกันนะพี่น้องเลย
อ๋อผมไม่ได้กินหรอก
โอ้
ขอยังนั่ง
เกี่ยวกับต้อง
อืมเอาแขวกัดเอาซะ บ่ได้สนดอกดูดดอก
กูทั้งนั่งกับเปียผม
อืม อืม แบบเอื้อ
การเดี๋ยวพันหนึ่งคำหนึ่งไป
แม่นอีหยังซะมาได้มุกเถอะเว้ย
บ่จะฮักเสียละ
มุกคานมุกนี่แน่
ไว้ผม
นี่หลัง
ออกมาพี่ทำเหรออืม
หนึ่งเลยพันหนึ่งเลย
ยัง
อืม
มอง
เอาแม่ โอ้สมัคร
ตายคักเนาะบัดนี้เนาะ
ข้าวบอกแล้ว
ว่ากันบ่เห็นกล่องแห้งๆกว่านี้
ตายแล้วบัดนี้
เดี๋ยวไปนำ เอาเขากินกันเลยแบบนี้ สมัคร พี่น้องตอนนี้เขาก็มาหอดเพื่อนเลยเนาะหลังจากที่เดินเที่ยง มื้อนี้ ซั่วอีดีพี่น้องเลย คิงโดดหัวเนาะทำอีทนะตอนสิไปโรงเรียนคิงโดดหัวในบัดนี้หัวแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนเนาะดอกทำอีท เขาเปลี่ยนอยู่บ้านพ้นถาพี่น้อง บัดนี้เขาก็ขี่ขี่ไปเนาะ ขี่ไปแต่บัดนี้พัดว่าไปแตก โดดกิ่งแตกอยู่วัดน้องไผ่เนาะ เขาก็ได้ได้ไปเปลี่ยนอยู่ ห้างขางโรงเรียนเนาะ พอดีดอกทำอีทหันเบิร์ดสี่สิบพันพี่น้อง กับเบิร์ดบ่ได้ปานใดเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยเนาะสี่สิบพันก็ประมาณไป ประมาณ ห้าสิบบาทบ่ เดี๋ยวบัดนี้ดอกที่สองหันเสียหลายแน่เนาะเพราะว่าขิงมันแตก นี่เฮาก็เปลี่ยนขิงใหม่ เปลี่ยนขิงใหม่ดอกที่สองแม่นเบิด สองแสนแปดสิบพี่น้อง กะ ประมาณเท่าใด รวมทั้งเบิดค่ะเบิดดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองค่ะแม่น แม่นเบิดสามแสนสาวเนาะถ้าเป็นเงินไทยแม่นประมาณห้าร้อยบาทพี่น้อง ซัวอีดียังวะว่าสิป้าเงินไปใส่เนาะแบบว่า มามาโดดขิงแตกเนาะเดี๋ยวเราสิให้เบิ่งขิงโดดถ้าเปลี่ยนใหม่ นี่นี่คือขิงโดดถ้าเปลี่ยนใหม่พี่น้อง นี่ขิงใหม่แต่ว่าขิงหนาเราบ่ได้เปลี่ยนพี่น้องเพราะว่ามีแต่ขิงดัง เงินจนบ่พอพี่น้องเอ้ย ยืมเงินหมู่ใส่เนาะ ว่าเราก็บ่ได้ถือเงินไปหลายปานนั้นนะเราก็แบบถือไปแต่พอซื้อกินหั้นนะพี่น้อง ผัดว่า มาขิงแตกหั้นนะ เราก็ได้ยืมเงินหมู่ใส่เนาะ เพราะว่าบ่มีเงินให้เขา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามน้องปลาในเด้อ ฝากรับชมคลิปต่อไปนำ คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย